สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ เดชดำรงครับ ห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ โมดูลขับมอเตอร์นะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้สามารถขับมอเตอร์ได้ถึงสองตัวนะครับ เป็นโมดูลรุ่น L สอง เก้า แปด N นะครับ ใช้ขับมอเตอร์ ขนาด สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ไฟกระแสตรง เราจะสอนในภาคทฤษฎีก่อนนะครับ ซึ่งจะมีเรื่อง PWM เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คือโมดูลตัวนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ขับมอเตอร์ กำหนดความเร็วมอเตอร์นะครับ หรือว่า ใช้กับพวกจอยสติ๊กได้นะครับ โมดูลตัวนี้เรียกว่า H-bit นะครับ เป็นโมดูลที่ใช้ควบคุม ความเร็วแล้วก็ทิศทางมอเตอร์นะครับ ได้สองตัว กำหนดความเร็วมอเตอร์ได้นะครับ หรือจะไม่กำหนดก็ได้ รองรับไฟคือไฟเข้าเนี่ยรองรับตั้งแต่ เจ็ดถึงสามสิบห้า โวลต์นะครับ คือช่วงกว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็รองรับกระแสสูงสุดอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับว่า โมดูลตัวนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ไฟเข้านะครับ มาพูดถึงไฟเข้าก็คือจะเข้าสองพอร์ตนี่ครับ ไฟเข้าสองพอร์ตนี้ อันแรกจะเป็นขั้วบวกนะครับ ไฟขั้วบวกเข้ามาขั้วลบเข้ามากระแสตรงนะครับ ให้ป้อนที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ จริงๆมัน support ได้อยู่ที่เท่านี้ แต่ส่วนใหญ่แบตเตอรี่เราจะใช้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ จะสะดวก ต่อไปครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นลักษณะว่า ไฟออกนะครับ ห้า โวลต์ อย่างเช่นเราเอาไปต่อกับ Arduino นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นบอร์ด Arduino เราก็จะต่อ กาวนี่ครับไป แล้วก็ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ไปเลี้ยงบอร์ด Arduino นั่นเอง หรือจะต่อ ไฟ Arduino ตัวนี้แยกก็ได้นะครับ ทำได้ทั้งสองแบบ แต่ว่า ข้อสำคัญนะครับ กาว จะต้อง ต่อถึงกันครับ เส้นกาว ขั้วลบนะครับ เพื่อให้เป็นระบบเดียวกันมอเตอร์ โมดูลตัวนี้ถึงจะสามารถขับมอเตอร์ได้นะครับ ถ้ากาวไม่ถึงกันก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ มี jumper นะครับ เอาตัวนี้ก่อน เอาภาพนี้ดีกว่าครับ เออ จะมี jumper นะครับสองตัวเนี่ยเป็นตัวกำหนดความเร็ว นะครับ ตัวเนี้ยจะกำหนดฝั่งนี้ มอเตอร์ A นะครับ ผมให้เป็นมอเตอร์ A ตัวแรกตัวที่หนึ่ง มอเตอร์ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นควบคุม มอเตอร์ B นะครับ ตัวที่สอง ควบคุมหมายถึงว่าถ้าเราถอด jumper ออกนะครับ เราจะสามารถเขียนโปรแกรมกำหนดความเร็วได้ ความเร็วรอบได้นะครับ และตรงนี้จะต้องต่อสายมาที่ Arduino นะครับ ซึ่งมีเครื่องหมายตัวนี้ เครื่องหมาย เรียกว่าอะไร เครื่องหมาย pwm แล้วกันนะครับ จะเป็นขีดเหมือนโค้งๆนะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ จะต้องต่อเข้าช่องนี้ เดี๋ยวทำไมถึงต่อเข้าช่องนี้ เดี๋ยวเราอธิบายทีหลังนะครับ ตรงนี้ไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามาครับ ไฟ สิบสอง โวลต์วิ่งเข้ามา ตรงนี้ครับกาวนะครับ อันนี้กาวขั้วลบ ขั้วลบนะครับ จะต้องต่อถึงกัน ตรงนี้นะครับ กาวถึงกาว ถึงจะเป็นระบบเดียวกัน system เดียวกันนะครับ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู jumper นะครับ ตรงนี้ jumper ซูมภาพเข้ามานะครับ ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าเราจะกำหนดความเร็วรอบเนี่ย เราถอดออกนะครับ แล้วก็มี jumper อีกตรงนี้นะครับ jumper ตัวนี้ เป็นลักษณะว่า ถ้า อันนี้ผมอ้างอิงจากคลิปต่างประเทศนะครับ ถ้าไฟมากกว่า นะครับ ไฟมากกว่า สิบสอง โวลต์นะครับ ให้ถอดออก เดี๋ยวมันจะแปลงของมันเองนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ประมาณ สิบสอง โวลต์กว่าๆอะไรเงี้ยไม่ต้องถอดออกนะครับ เดี๋ยวเขาจะแปลงของเขาเอง ส่วน สี่ช่องนี้นะครับ สี่ช่องนี้ ก็คือไฟสั่งงานนะครับ สองช่องแรกเนี่ย จะมาสั่งงานฝั่งนี้นะครับ สั่งงานให้ ทิศทางนะครับ ทิศทาง ให้ขับเคลื่อนทิศทาง สองช่องนี้นะครับ ที่ชิดเนี่ย ก็จะมาสั่งส่วนนี้ โดยการเขียนโปรแกรมแต่ความเร็วจะต้องอยู่ที่ขอบตรงนี้นะครับ โดยการถอด jumper ออก เข้าใจตรงกันนะครับ ในกรณีที่ เราต่อไฟแยกออกมานะครับ ตรงนี้ไฟแยกอิสระ นะครับ Arduino Support เก้า เก้า โวลต์ก็ได้ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ เสียบ เสียบเข้าตรงนี้ รู ห้าจุดห้า มิลตัวเนี้ย เราสามารถ กาวตัวนี้ต้องต่อกันครับ กาวตัวนี้ต้องต่อกัน ถึงจะทำงาน ข้อสำคัญนะครับ โอเค ต่อไปครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้เขียนว่า A enable enable คือ การ เปิดการใช้งานนะครับการเปิดการใช้งานในที่นี้คือ ให้ถอด jumper ออกนะครับ คือจะควบคุมมอเตอร์ A ตรงนี้ B นะครับ B enable นะครับถอด jumper ออกจะควบคุมความเร็วตรงนี้ เพิ่มคำว่าความเร็วนะครับ ส่วนสองตัวนี้ ก็ควบคุมเหมือนกันแต่เป็นทิศทางนะครับเป็นทิศทางเป็นการขับเคลื่อน ทิศทางนี้เราจะเขียนที่โปรแกรมก็ได้ หรือจะมาแก้หน้างานที่สลับสายตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวหนึ่งจะต้องเป็นบวกตัวนี้ต้องเป็นลบนะครับ สลับกันได้ครับตรงนี้ ถ้าทิศทางผิดก็ต้อง อาจจะสลับที่การเขียนโปรแกรมหรือมาสลับที่สายตรงนี้โดยตรงก็ได้ นะครับ ต่อไปครับ P โมดูลตัวนี้นะครับ l298n เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคการควบคุมแบบ pwm นะครับ เป็นการส่งสัญญาณสวิตช์แบบ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ข้อดีของมันก็คือ การสูญเสียพลังงานน้อยกว่าวงจรรุ่นเก่ามากนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มจะ งงนะครับสวิตช์ศูนย์หนึ่งคืออะไร เดี๋ยวเห็นภาพนี้ครับ ภาพการทำงานของ pwm นะครับ ตัวนี้คือศูนย์นะครับศูนย์ ถ้าบอกหนึ่ง หนึ่งคือห้าโวลต์ครับศูนย์นี่คือศูนย์โวลต์นะครับหนึ่งคือห้าโวลต์ ก็คือโดยปกติแล้วนะครับบอร์ดพอร์ตของ ดิจิตอลของ Arduino เนี่ยเราจะสามารถ แสดงสถานะ ได้แค่สองแบบนะครับก็คือแบบ High กับ Low นะครับ High กับ Low หรือว่าศูนย์โวลต์อันนี้คือศูนย์โวลต์นะครับศูนย์โวลต์ High นี่คือห้าโวลต์นะครับ ยังไงครับก็คือดูภาพนะครับ อันนี้บอร์ด Arduino ไปได้ช้านะครับสำหรับ รอเพื่อนที่ว่าเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตนะครับเป็นเป็นช่องนะครับช่องเสียบเนี่ยแหละเขาเรียกว่าพอร์ต พอร์ตดิจิตอลเนี่ย ตามปกติเนี่ยจะได้แค่ High กับ Low นะครับการส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็น Input หรือ Output นะครับ แต่นะครับ การใช้เทคนิค pwm เนี่ยกลับมาหน้านี้นะครับ เราใช้เทคนิค pwm จะทำให้พอร์ตดิจิตอลเนี่ยสามารถ รับส่งค่านะครับ Input Output ส่งค่าออกรับค่าเข้ามาเนี่ย ได้มากกว่าคำว่า High กับ Low นะครับ หรือสามารถ เขียนเป็นในรูป ส่งสัญญาณ อนาล็อกแบบดิจิตอลได้นะครับ อนาล็อกแบบดิจิตอล ซึ่งบอร์ด Arduino นะครับ จะเขียนกำกับไว้นะครับ โซนเนี้ย ดิจิตอล pwm นะครับ แต่ช่องที่ใช้ได้นะครับ จะเป็นเครื่องหมายตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องหมายตัวนี้นะครับ มีช่องไหนบ้างครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่สาม ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด หก ช่องนะครับสำหรับ Arduino Uno ซึ่งแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้อธิบายนิดนึงครับ ตามความเข้าใจเดิมของเรานะครับ เบสิกของการใช้ Arduino เนี่ย ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณอนาล็อก ขนาด สิบ บิตนะครับ สิบ บิต สิบ บิตนะครับ สิบ บิตเท่ากับเท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขครับ สอง สอง ยกกำลัง สิบ ครับ เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่เขียนจริงมันจะได้อยู่ที่ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ แต่จะมี หนึ่งพันยี่สิบสี่ ระดับ เพราะว่าเขาจะนับเลขศูนย์นี่เป็นลำดับที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ ระดับ ตรงนี้เข้าใจนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ อันนี้เป็นสัญญาณอนาล็อกโดยตรงนะครับ แต่ทีนี้ สัญญาณเราแปลงสัญญาณดิจิตอลแบบ pwm เนี่ยเพื่อให้ส่งสัญญาณอนาล็อกได้ขนาด แปด บิตนะครับ ฝั่งนี้ แปด บิต แปด บิต ซึ่งจะใช้อยู่ หก ช่องดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ แปด บิต เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอา สอง ตั้งครับ ยกกำลัง แปด กี่บิตก็ยกกำลังไปเท่านั้นครับ ยกกำลัง แปด สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มันจะได้อยู่ที่ ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ครับ ก็คือนับตั้งแต่ ศูนย์ เป็นลำดับที่ หนึ่ง ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบหก ระดับนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับ คือสรุปแล้วคือปกติช่องตัวเนี้ยจะเป็นสัญญาณพอร์ตดิจิตอลเนี่ย มันจะส่งสัญญาณเข้าหรือออก High กับ Low หรือว่า ศูนย์ กับ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ แต่ Arduino เขาออกแบบวงจรมาให้ช่องที่ สาม ห้า หก เก้า สี่ สิบเอ็ด เนี่ย สามารถส่งสัญญาณอนาล็อกแบบ pwm แล้วกันนะครับ ดิจิตอล pwm เนี่ย ขนาด แปด บิตได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะนำมาใช้ควบคุมความเร็วของมอเตอร์นั่นเอง ตรงนี้พอจะเห็นภาพนะครับ ต่อไปครับ อาจจะเป็น ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า หรือศูนย์ถึงหนึ่งพันยี่สิบสามเนี่ย ความหมายคือตรงนี้ครับ ผมลั่นมาตรงนี้คือบอร์ด Arduino นะครับ จะให้ สัญญาณ PWM นะครับ อยู่ที่แปดบิต อ่า PWM อยู่ที่แปดบิต แต่ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นอื่นครับ อย่างเช่น อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ จะให้ ความละเอียดอยู่ที่สิบบิตนะครับ สองยกกำลังสิบก็จะได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ระดับนะครับ ละเอียดขึ้นมา แล้วก็ รุ่นล่าสุดครับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง เหลือจะมีรุ่นล่าสุดมากกว่านี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ขนาดสิบสองบิต อันนี้ขึ้นมา สี่พันเก้าสิบหก ระดับเลยนะครับ ตรงนี้จะบ่งบอกถึงความละเอียดในการปรับ จำนวนรอบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความละเอียดมากกว่า ซึ่งบอร์ดแต่ละชนิดพวกนี้ อ่าอย่างนี้ Arduino Uno นะครับ อันนี้ อี เอส พี แปดสองหก หรือว่า อี เอส พี สามสอง ตัวนี้นะครับ ช่องต่อต่างๆเนี่ยต้องดูสเปค นะครับ ใบสั่งซื้อของเรานะครับ สเปคของบอร์ดเนี่ย ว่าอยู่ช่องไหนนะครับ เขาจะระบุไว้เลย ช่องไหนสามารถใช้ ดิจิตอลแบบ PWM ได้นะครับ ก็คือ Analog Output นั่นเอง ซึ่งบอร์ดพวกนี้ทำไมทำไมเอ่อ อันนี้ไม่เท่ากัน สิบ บิต แปด บิต เพราะว่าความเร็วนะครับ ไม่เท่ากัน อันนี้ระดับต้นนะครับ แปด บิตพอ พอระดับตัวเนี้ยพัฒนามา อี เอส พี แปดสองหก ก็ สิบ บิต ตัวล่าสุดก็ สิบสอง บิต พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการ PWM ก็คือ จะปรับสัญญาณ logic High Low นะครับ สลับกันไปมา อย่างเร็วนะครับ ในเวลาหนึ่งคาบ อธิบายอะไรตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณ High Low นะครับ High นี่คือขึ้นมาอย่างเงี้ย High High นะครับ พอ Low Low ลงมาอย่างเงี้ย พอจะขึ้น High ปุ๊บ ตรงนี้นะครับคือ หนึ่งคาบนั่นเอง หนึ่งคาบอยู่ตรงนี้ครับ สีเขียวเนี่ยแหละหนึ่งคาบอยู่ตรงนี้ หนึ่งคาบหรือว่าหนึ่ง period ครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เข้าใจนะครับ ทีนี้ ต่อนะครับคือ โดยจะ ขึ้นอยู่กับว่าสัดส่วนเวลาในช่วงที่มีสถานะเป็น High กับช่วงเวลาที่มีสถานะเป็น Low โดยช่วงเวลาที่มีสถานะเป็น High นะครับ เราเรียกว่า ความกว้างพันนะครับ พัน y นะครับ ความกว้างพันก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น high นะครับ ช่วงนี้เป็น high คือความกว้างตรงนี้ เรียกว่า ความกว้างพันนะครับพัน มันสำคัญยังไงครับพันเนี่ย คือถ้ายิ่งความกว้างมากนะครับ การส่ง เรียกว่าอะไรกำลัง การส่งสัญญาณเนี่ยก็จะมาก คือใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น อย่างเช่นตัวเนี้ยส่งอันนี้หนึ่งคาบนะครับ หนึ่งคาบเนี่ยเราตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยส่งมาหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า duty cycle นะครับ คือประสิทธิภาพการทำงานของมอเตอร์จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่า มาดูตัวที่สองครับ ตัวที่สองเนี่ย อันนี้หนึ่งคาบนะครับ อันนี้จะมาครึ่งหนึ่งแล้วก็คือประสิทธิภาพจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ ความความกว้างของพันนะครับ ความกว้างของพันเนี่ยคิดที่ไหนครับ คิดที่สัญญาณ high นะครับ สัญญาณ high คือขึ้นมาตรงนี้ อ่า สัญญาณ high ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาหนึ่งในสามแล้วนะครับ หนึ่งในสามเนี่ย อันนี้คือพันนะครับ พันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาบอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เข้าใจนะครับ และ ถ้ามาเต็มเลยมันจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ อันนี้คือเต็มคือพูดง่ายว่าเรามีมอเตอร์ขนาดกำลังเท่านี้ ความเร็วมอเตอร์จะออกเต็มเลย แต่ว่าถ้าเรามี ถ้าเราส่งสัญญาณ pwm เนี่ย คีย์ค่าแค่หกสิบสี่ มันจะออกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสี่มาจากไหนครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า เราพูดมาแล้วนะครับ เพราะว่าบอร์ด Arduino เนี่ย pwm นะครับ Digital pwm อยู่ที่ แปด บิตนะครับ ถ้าถ้าศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยห้าสิบห้า คือ หกสิบสี่ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดง่ายเดี๋ยว ผมจะเอา สองห้าห้า นะครับ สองห้าห้า หาร สอง ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเอง ทีนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อยห้าสิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ตัวเลขพวกนี้ เราจะเอาไปป้อนนะครับว่า เราต้องการให้มอเตอร์ที่เราสั่งงานเนี่ย หมุนที่ประสิทธิภาพเท่าไหร่ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ สองห้าห้า นะครับ ลงมาก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อะไรพวกนี้นะครับ แต่พวกนี้เป็นความเร็วคงที่นะครับ ซึ่งมันจะมี ลูกเล่นคือเราสามารถกำหนด ความเร็ววิ่งจากช้าไปหาเร็วได้ โดยใช้คำสั่งพวกคำสั่ง for นะครับ ซึ่งจะกล่าวในคลิปต่อไปนะครับ ถึงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า อธิบายซ้ำอีกนิดนึงคืออย่างเช่น ตรงนี้สัญญาณพันแคบนะครับ อันนี้ประมาณสัก อาจจะแคบอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งคาบนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ สัญญาณพันเนี่ย สัญญาณไฮเนี่ย มันมากกว่านะครับ ถ้าเราเอาไปหลีไฟหรือมอเตอร์นะครับ ถ้าเป็นไฟตัวเนี้ยมันจะสว่างน้อยแต่ถ้าสัญญาณพันเนี่ย มากนะครับคือความกว้างมากเนี่ย ไฟจะสว่างมากนะครับหรือว่ามอเตอร์จะหมุนเร็วมาก ประมาณนี้นะครับ พอจะเห็นภาพแล้วนะครับ กลับมาดูหน้าการต่อ ใช้งานวงจรอีกสักนิดหนึ่งนะครับ สี่ช่องนี้นะครับตรงกลางสี่ช่องเนี้ย เราจะต่อช่องไหนก็ได้นะครับ เพราะสัญญาณจะออก ไฮโลเท่านั้นนะครับ สัญญาณสั่งงานแต่ นะครับ ไอ้ที่เราถอด jumper เนี่ยต้องเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปต่อช่องธรรมดาที่ไม่มีสัญลักษณ์เนี่ย ความเร็วจะไม่สามารถ กำหนดความเร็วได้นะครับ ประมาณนี้นะครับมอเตอร์ก็ในที่นี้ผมจะใช้สาธิตอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองโวลต์ทั้งสองตัว แล้วก็คำว่าอิสระในการควบคุมมอเตอร์คืออย่างเช่นเรากำหนดมอเตอร์ A เนี่ย ความเร็ว ครึ่งหนึ่งแต่มอเตอร์ B เนี่ยเราสามารถกำหนดให้มัน วิ่งตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับนี่คือความอิสระของมัน คือ basic ตัวเนี้ย เราจะได้เข้าใจสักทีนะครับว่า อย่างเช่นสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย จะมีคำว่า pwm ก็จะได้เข้าใจระดับ เบื้องต้นแล้วนะครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะได้เราจะได้รู้รู้ลึกลงไปนิดนึงนะครับ การเขียนโปรแกรมอะไรมันจะราบรื่นแต่ถ้า pwm เราก็ยังไม่เข้าใจก็เขียนตามเข้าไปอย่างเงี้ย มันมันจะไม่ มันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไร คำถามอยู่ในใจอยู่นะครับแต่แต่ถ้าเรารู้แล้วก็อ๋อประมาณเนี้ย เขาทำอย่างนี้มาให้เราใช้งานนะเราก็เขียนโปรแกรมให้มันสอดคล้องกันนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการเขียนโปรแกรม สั่งงานให้มอเตอร์หมุนนะครับ โดยจะเป็นความเร็วคงที่ก่อน อาจจะยังไม่ถอด jumper แล้วคลิปต่อไปก็จะถอด จะเป็นทีละ step ง่ายๆเพื่อให้เนื้อหากระชับนะครับ และที่สำคัญคือการเขียนโปรแกรมพวกนี้ นอกจากจะใช้กับบอร์ดตัวเล็กอย่างนี้นะครับกำลังแค่สองแอมป์เนี่ย ยังใช้วิธีการเขียนเดียวกันเนี่ยไปใช้กับบอร์ดพวกที่รองรับ กระแสได้มากกว่านี้ นะครับ โดยการเขียนโปรแกรมลักษณะเดียวกันเลย พื้นฐานเดียวกันอาจจะปรับเปลี่ยนหน้างานตามความต้องการ คลิปนี้เห็นภาพนะครับสรุปก็คือ โมดูลตัวนี้นะครับเป็นโมดูลช่วยขับมอเตอร์ในการกำหนดความเร็วนั่นเอง นะครับ จริงๆการกำหนดความเร็วเนี่ยเราสามารถที่จะป้อนไฟ น้อยไปหามากได้นะครับแต่วิธีนี้รู้สึกว่าการสูญเสียพลังงานเนี่ยมันจะดีกว่า พูดง่ายว่า ไอ้ตัวควบคุมความเร็วรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบ pwm ซะส่วนใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็รอ ชมคลิปถัดไปตอนที่สองนะครับ ออกมา ในไม่ช้านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ